เส้นทางการเดินทางไรทริปครั้งนี้เราจะออกเดินทางไปยังจุดหมายที่ดอยแม่อูคอ เพื่อชมดอกบัวตองที่บานต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเราจะเริ่มต้นการเดินทางจากจังหวัดลำพูน ไปแวะจุดแรกที่น้ำตกวชิรธาน แล้วก็มุ่งหน้าไปยังป่าบงเปียงเพื่อไปดูระเบียงนา จากนั้นเราจะย้อนไปทางเส้นทางสวนสนบ่อแก้ว ที่จริงเส้นทางนี้เราหลงกันนะครับ และก็วิ่งต่อไปยังแม่สะเรียง เพื่อไปแวะพักกินข้าวรองท้องสักหน่อย จากนั้นก็ซัดยาวไปยังจุดหมายปลายทางของเราที่ดอยแม่อูคอ เพื่อชมดอกบัวตองกันนั่นเอง หลังจากที่ชมดอกบัวตองเสร็จ เราก็จะวิ่งรถกลับมายังเส้นทางแม่แจ่มซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นทางที่เปิดใหม่ของเรานะครับ แล้วเราก็วิ่งกลับขึ้นมาขึ้นทางดอยอินทนนท์เพื่อมุ่งสู่ที่นอนของเรา ระยะรวมทั้งหมดเกือบ 600 กิโลเมตร เดี๋ยวลองไปดูกันว่าเราจะไปแวะพักที่ไหนกันบ้าง ลองติดตามรับชมกันได้นะครับ รับประกันภาพสวยตลอดเส้นทางแน่นอน
โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ตี 5แล้ว เดี๋ยว เราจะออกไป ตามล่า ดอกบัวตองกันที่แม่อูคอ
ก่อนเดินทางวันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ปั๊มน้ำมันสันต้นธงเพื่อเติมน้ำมันกันก่อนนะครับทริปเนี้ยเราแวะเติมน้ำมันกันทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็เป็นปั๊มนี่แหละปั๊มน้ำมันสันต้นธงต่อไปเราไปเติมที่ปั๊มน้ำมันแม่แจ่มนะครับแล้วก็ลากยาวไปที่ปั๊มน้ำมันที่ขุนยวมแล้วก็กลับมาเติมที่แม่แจ่มกันอีกครั้งระยะทางทั้งหมด600 กว่ากิโลเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่ประมาณ690 บาทนะครับแต่ไม่จำไม่ได้ว่าไอ้น้ำมันที่เราใช้ไปกี่ลิตรแต่หลังจากที่เราดูแล้วเราใช้ค่าเฉลี่ยในการเดินทางครั้งนี้ประมาณ 46.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับกับการเดินทางด้วยรถ GIORNO 125 Plus ครับผมหลังออกจากปั๊มเนี่ยผมก็ซัดมาอย่างเดียวเลยนะครับโดยไม่รีรอจนกระทั่งมาถึงทางขึ้นดอยอินทนนท์เวลา 6:30 นระยะทางโดยรวมประมาณ 60 กิโลกันเลยนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึงทางขึ้นดอยอินทนนท์แล้วนะครับบรรยากาศดีมากมีทะเลหมอกสวยๆคอยต้อนรับเราด้วยนะเป็นบรรยากาศที่เหมาะกับการขับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆและตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่น้ำตกวชิรธารกันนะครับน้ำตกวชิรธารเนี่ยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ในเขตของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เดิมมีชื่อว่าน้ำตกตาดของโยงนะครับ น้ำตกวชิรธารเนี่ยเกิดจากสายน้ำในลำห้วยแม่น้ำกลางนะครับบนยอดดอยอินทนนท์ที่ไหลลัดลอดตามช่องป่าเขาจนเกิดเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีความสูงประมาณ 70 เมตรกันเลยทีเดียวมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับจุดเนี้ยเราใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าจะมาถึงนะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราอยู่กันที่น้ำตกวชิรธาร ไปดูว่ามันสวยขนาดไหน น้ำตกวชิรธาร สวยมากนะครับ แต่ก็เปียกมากเหมือนกัน มันเปียกโคตรๆดูหัวผมเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ยิ่งกว่าฝนตกนะครับ แต่หมอกก็ลงแบบจัดๆ เลยไปดูน้ำตกกันดีกว่า
แจ่มแจ่ม ผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่า น้ำมันเยอะแล้วก็ละอองมันอะ กระจายทั่วทั้งบริเวณเลย เพราะว่าเดินทางต่อนะครับไปจุดอื่นกันดีกว่า น่าจะเดินทางกันต่อไปป่าบงเปียงนะครับเปียงไม่แน่ใจว่าป่าบงเปียงเนี่ย เขาจะ เกี่ยวข้าวไปหรือยังนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ท้องนาเริ่มเป็นสี เหลืองอลามละ เดี๋ยวไปดูกัน
หลังจากที่เราเดินทางออกจากน้ำตกวชิรธานออกมานะครับนี่ก็เป็นวิวข้างทางที่พักที่ชื่อว่าอ่างกา Forest View นะครับก็จะมีลักษณะเป็นนาขั้นบันไดมีที่พักมีรีสอร์ทให้อยู่ด้วยนะครับ วันนี้เราควบมากับเจ้า GIORNO 125 นะครับเรามากัน2คันวันนี้เราจะวิ่งดันดอยกันยาวเลยนะครับวิ่งทั้งวันทั้งคืนกันเลยเป็นการขับขี่ที่เรียกว่า one day trip นะครับวันนี้เราโชคดีมากเมื่อคืนฝนตกเราได้เจอกับหมอกหนาๆระหว่างทางกันด้วยนะ แนะนำการขับขี่นะครับหากเราเจอหมอกหนาๆแบบนี้ให้เปิดไฟขณะทำการขับขี่ด้วยนะครับเนื่องจากเราไม่สามารถมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนนะครับ
นะครับ ถ้าเดี๋ยวขึ้นแม่แจ่มนี่ต้องเสียค่าบริการนะ
ต้องเสียครับ
เดี๋ยวขึ้น
แจ่มมาเสีย
ครับผม ไปเดี๋ยวขึ้นซ้าย ไปแม่แจ่มเราไม่เสียนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ป่าบงเปียงละ แต่ปัญหาคือ เขาเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะครับ เห็นแต่ตอฟาง บินโดรนไปดูกัน
มาถึงป่าบงเปียงวันนี้ก็ไม่ได้เสียใจนะถึงแม้จะไม่ได้เจอ ระเบียงนาสีเขียวแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่กำลังเข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกแบบนึงที่หลายๆคนไม่เคยได้เห็นกันนะครับแม้กระทั่งผมเองวันนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆที่ได้เห็นบรรยากาศชาวนาที่กำลังเกี่ยวข้าวกัน ในผืนนาขั้นบันไดที่ป่าบงเปียง หลังจากที่ผมได้เดินทางออกจากป่าบงเปียงมาตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่มนะครับซึ่งเป็นระยะทางลงจากดอยอินทนนท์เนี่ยค่อนข้างชันและค่อนข้างอันตรายนะครับถนนลื่นตลอดทางและจะสังเกตว่าทั้งสองข้างทางเนี่ยจะมีหมอกปกคลุมตลอดเส้นทางเลยทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราพบกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.แม่แจ่มกันนะครับแล้วพบกัน
กี้ถ้าโทรศัพท์มาตกเฮียนะ ไม่ได้ง่วยมาเนี่ยล่ำไปพุ่นละ มาหันปั๊ม มัวเหลียวพอที่เขาจอดรถหันเป็นห้าเป็น แกน กินหมดเดี๋ยวบ้า จะกวนนอกไป
หลังจากจิบกาแฟเสร็จเราก็คุยกันว่าเรามาเปลี่ยนเส้นทางในการวิ่งกันเนี่ยจากแผนที่ที่เราดูเหลืออีกระยะทางประมาณ100กว่ากิโลเมตรที่จะเดินทางไปถึงยังดอยแม่อูคอเพื่อไปชมทุ่งดอกบัวตองสุดท้ายเราทั้งสองก็ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางออกมาวิ่งเส้นทางที่คุ้นเคยนั่นก็คือเส้นทาง จากแม่แจ่มไปยังสวนสนบ่อแก้ว หากจะถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนเส้นทางล่ะก็ต้องย้อนกลับไปตอนช่วงฤดูฝน
ว้าว บรรยากาศสวยๆนะครับ ต้องเอามอไซค์มาเก็บละ ที่นี่ที่ไหน ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
ประมาณต้นเดือนมิถุนายนซึ่งก็เดินทางมาด้วยความไม่ตั้งใจแหละมาด้วยความมั่วขับรถเพลินๆผ่านไปทางออบหลวงและแวะกลับวกเข้ามาเส้นทางใหม่บังเอิญมาเจอเส้นทางนี้ในช่วงฤดูฝนนั่นแหละซึ่งเจอบรรยากาศที่สวยมากมีหมอกหนาๆที่ปกคลุมตลอดเส้นทางมันจึงเป็นความฝันที่อยากกลับมาเดินทางในถนนเส้นนี้อีกครั้งเพื่อมาถ่ายทอดบรรยากาศให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันดังนั้นจึงเกิดเป็นทริปนี้ขึ้นมา One Day Trip ชมดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคอ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนสนบ่อแก้วกันแล้วนะครับ พอดีเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อย จากเมื่อกี้จะถึง แม่อูคอประมาณ100กิโล เราเพิ่มระยะทางมาถึงจุดนี้เหลืออีก180กิโลนะครับ วิ่งกันยาวๆไป ดูบรรยากาศ มากับเจ้า GIORNO
หลังจากแวะจอดที่สวนสนบ่อแก้วเพื่อพักเจ้าน้ำแดงให้หายเหนื่อยกันสักนิด ผมก็เริ่มเดินทางต่อไปยังแม่สะเรียงนะครับ ไปหาอะไรกินสักนิดนึงให้พออิ่มท้องแล้วก็เดินทางต่อ
แปดแถม118อยู่ๆกะพอแมปโดยตีก็เปลี่ยนเส้นทางโดยตีบอก Google Map วะ
อืม
เป็นได้เพิ่มไว้ผมร้อยก็พอ
เข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
คืออ้อมไปปุ่นเลยไปเนาะ
อืม
สุดยอดสุดยอด อ่ะเป็น the first trip ของทีมคือ ป้าจะหลงก็มาหลงอ่ะ อยู่ๆก็ต้องหลงเปลี่ยนเส้นทาง หน้าที่แทนที่จะถึงละ
ตอนนี้ก็เริ่มแค่เริ่มปิกละ
2 ชั่วโมงประมาณบ่าย 3เนาะ
อืม
ลุยต่อลุยต่อ
พอหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ กับการขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเกือบ 9 ชั่วโมงกันละก็ขอแวะงีบสักพักหนึ่งเดี๋ยวลุยกันต่อ
หลังจากที่เราได้งีบสักพัก ตอนนี้ผมก็เดินทางต่อจากแม่ลาน้อย ยิงยาวมาที่ขุนยวมนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่อึดใจละ ตอนเนี้ยเราเดินทางใกล้จะถึงดอยแม่อูคอกันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้พบกับทุ่งดอกบัวตองที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาๆท่ามกลางบรรยากาศฟินๆกันนะครับ
จะได้หันยังวันนี้ <laughs> ลุยลุยลุยไปถึงเพื่อมันเปิด อย่างน้อยได้ถ่ายครับบอกครับรูปมันก็พอละ คุ้มคุ้มคุ้ม ห้องอะไรไม่เห็นเลยนะทุกท่านแต่ผมว่าสวยว่ะ
ในที่สุดผมกับทีมงานก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ซึ่งเวลาเนี่ยเป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกาของวันที่ 9 พฤศจิกายนนะกว่าจะเดินทางมาได้ลุ้นตลอดทางเลยนะครับ กว่ามาไม่ทันแสงอาทิตย์มากนะ หากมาไม่ทันเนี่ยถือว่าพลาดมากเลย
ป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศ คร่าวๆ เห็นนี่ทางออกเขาต้องไปขึ้นปุ้น มันจะไม่ได้เจออย่างนะป้าเดินไป โอเค เดินเดินเดิน ทุ่งดอกบัวตองแม่อูคอ โน่นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างบน ตรงนี้แหละเราเตา สวย โอ้ยเห็นชัดมากเลยเห็นแต่หมอก พรุ่งนี้วันที่11นะครับ เราจะเริ่มเปิดงานกัน มีวันที่11ถึงวันที่15
One day trip นี้เราได้เดินทางไปกลับกว่า 600 กิโลเมตรนะครับ การเดินทางของเราใช้เวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมง ออกบ้านตั้งแต่ตี 5กลับบ้านอีกทีถึงประมาณ 5 ทุ่ม สุดท้ายเราก็ได้ทำตามฝันของเราจนสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้นะ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณในการติดตามและรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ